ถ้าพูดถึงลิฟต์ คนส่วนใหญ่มองว่ามันเป็นแค่ทางขึ้นลง ไม่มีใครคิดว่าลิฟต์บางตัวเคยเป็นที่ที่มีคนไม่เคยได้ออกมา เรื่องที่กำลังจะเล่านี้ไม่ใช่เรื่องแต่ง แต่เป็นตำนานที่เล่ากันในมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่ง จนถูกเรียกติดปากว่า ลิฟต์แดง ย้อนกลับไปหลายสิบปีก่อน ช่วงเวลาที่มีความขัดแย้งทางการเมืองรุนแรงที่สุดช่วงหนึ่ง ภายในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ มีนักศึกษากลุ่มหนึ่งหนีการไล่ล่า แล้วเข้าไปหลบอยู่ในลิฟต์ของตึกเรียนเก่า หวังแค่ให้ประตูปิด แล้วลิฟต์พาพวกเขาลงไปข้างล่าง แต่ลิฟต์ตัวนั้นไม่เคยลงถึงชั้นล่าง สิ่งที่เกิดขึ้นข้างในไม่มีใครรู้รายละเอียดทั้งหมด รู้แค่ว่า หลังเหตุการณ์สงบลง เมื่อเจ้าหน้าที่เปิดลิฟต์ออก เลือดกระจายเต็มผนัง เต็มพื้น เต็มเพดาน คราบเลือดฝังแน่นจนล้างไม่ออก สุดท้าย มหาวิทยาลัยเลือกทาสีลิฟต์ตัวนั้นเป็นสีแดง เพื่อกลบทุกอย่าง และยังคงใช้งานมันต่อ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ตั้งแต่นั้นมา ลิฟต์ตัวนี้ไม่เคยเหมือนเดิมอีกเลย หลายปีผ่านไป เรื่องราวถูกเล่าต่อจากรุ่นสู่รุ่น จนคืนหนึ่ง นักศึกษาชายหญิงคู่หนึ่ง ต้องอยู่ทำโปรเจกต์จนดึก เกือบเที่ยงคืน ตึกทั้งตึกเงียบสนิท ไฟทางเดินปิดไปเกือบหมด ลิฟต์ที่ยังเปิดใช้งานอยู่ เหลือเพียงตัวเดียว ลิฟต์สีแดง ทันทีที่ก้าวเข้าไป อากาศข้างในเย็นขึ้นมาทันที ต่างจากด้านนอกอย่างชัดเจน มีกลิ่นบางอย่างจางๆ คล้ายกลิ่นคาว เหมือนกลิ่นสนิมปนกับกลิ่นเลือดเก่า ทั้งที่ลิฟต์ดูสะอาด ไม่มีรอยอะไรให้เห็น ประตูลิฟต์ปิดลง เสียงดังน่ากลัวจากการที่เหล็กเสียดสีกัน ลิฟต์เริ่มเคลื่อนตัวลง แต่ยังไม่ทันถึงครึ่งทาง ไฟก็กระพริบติ๊ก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  ก่อนจะดับวูบ ลิฟต์หยุดกึก หน้าจอชั้นมอนิเตอร์ไม่แสดงตัวเลขใดๆ จากนั้นประตูลิฟต์ค่อยๆเปิดออก แต่ข้างนอกไม่ใช่ชั้นเรียน ไม่ใช่โถงทางเดิน เป็นความมืดโล่งๆ เหมือนชั้นนี้ไม่ควรมีอยู่ และขณะที่ประตูกำลังจะปิดนั้นเอง จู่ๆก็มีมือมือหนึ่งยื่นเข้ามาขวางไว้ เป็นมือที่ซีด มีแต่หนังติดกระดูก เห็นเส้นเอ็นชัดเจน ประตูลิฟต์เปิดออกอีกครั้ง และครั้งนี้ไม่ได้มีแค่มือ เงาดำค่อยๆ คลานเข้ามาทีละร่าง ทีละร่าง บางร่างเดินไม่ได้ บางร่างลากตัวเอง พื้นลิฟต์เริ่มแน่นทั้งที่ตอนแรกมีแค่สองคน ในกระจกเงาที่อยู่รอบๆตัวพวกเขา พวกเขาทั้งคู่เห็นว่า รอบตัวพวกเขามีคนยืนเบียดกันเต็มไปหมด ทุกคนเสื้อผ้าเปียกชุ่มไปด้วยเลือด บางคนหัวเปิด บางคนคอพับผิดรูป ทุกสายตาจ้องมาที่พวกเขา นิ่ง ไม่กระพริบ ไม่มีเสียงร้อง ไม่มีเสียงพูด มีเพียงความเย็นที่ไหลผ่านร่าง เหมือนเลือดกำลังถูกดูดออก นักศึกษาชายกดปุ่มปิดประตูรัวๆ มือสั่น แรงกดไม่มีความหมาย ทันใดนั้น ลิฟต์ก็กระชากตัวเองลงอย่างรุนแรง ไฟกลับมาติด ประตูเปิดออก และถึงที่ชั้นล่าง พบเพียงร่างของนักศึกษาทั้งสอง นอนสลบอยู่ในลิฟต์ ตามเสื้อผ้า ตามแขน ตามหลัง มีรอยมือสีแดงเต็มไปหมด หลังจากคืนนั้น ลิฟต์ตัวนี้ถูกปิดใช้งานอย่างถาวร แต่เรื่องเล่าไม่เคยหายไป หลายคนบอกว่า ถ้าอยู่ดึกเกินไป จะได้ยินเสียงลิฟต์เคลื่อนทั้งที่ไม่มีใครกด บางคนเห็นเงาคนยืนแน่นอยู่หลังประตูลิฟต์ และบางคืนจะได้กลิ่นเลือดลอยออกมา ทั้งที่ตึกปิดหมดแล้ว เพราะลิฟต์บางตัวไม่ใช่แค่พาคนขึ้นลง แต่มันยังจำว่าครั้งหนึ่ง เคยมีใครตายอยู่ข้างใน ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าจากสถานที่จริง ตำนานที่ยังมีคนเจอ อย่าลืมกดติดตาม และคืนนี้ถ้าคุณต้องใช้ลิฟต์ตอนดึก ลองสังเกตดีๆว่า ข้างในมีแค่คุณจริงหรือเปล่า